สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับ อยู่กันในช่อง NuenGGTC นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารอดูอัปเดตทีมงานกันแบบสดๆเลยนะครับ ผมก็นี่เลยนะครับจะเป็นช่อง คุกกี้รัน นะครับผู้ติดตาม 40,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวนะครับ ให้ทุกคนมาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้คนเริ่มมารอกันแล้วนะครับ ออกแบบแนวแบบผีๆนะแนวเพี้ยนๆด้วยนะครับ
오 늘은
น่ากลัวน่ากลัว
밤이 되면 귀신이 출몰한다는 학교에 왔는데요. 과연 귀신은 정말 있는 걸까요?
อันนี้น่าจะเป็น CM Road นะครับCM Road อะไรอ่ะ I love อะไรอ่ะ I love ghost นะครับเนาะกระจกกลับด้านเนาะมันเป็นรูป I นะครับ เสื้อจะเป็น I แล้วก็หัวใจแล้วก็ ghost เนาะฉันรักพี่ มีไว้เฮ้ย
계세요?
อะไรข้างหลังก็เมื่อกี้นะฮะมีแบบไฟแช็กเอ้ยไม่ใช่ไฟแช็กไฟฉายนะครับ แล้วก็ถือที่จับมือโทรศัพท์นะครับ ใครโผล่ใครเมื่อกี้ใคร เอ้า กำลังจะดูเลย <laughs> เมื่อกี้ใครอ่ะ ผมยังดูไม่จบเลยเมื่อกี้ใครอ่ะ โผล่หน้ามาอย่างนี้ยังดูไม่จบเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวรออีก1นาทีนะ ก็จะเป็นคลิปพรีวิวนะครับกำลังมา นี่นะครับ มีคนมารอเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามานั่งอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะฮะขอให้เป็นน้องหัวหอมเขาอยากให้น้องหัวหอม buff ไงนะครับ buff ทัฟเฟิลทัฟเฟิลก็มานะครับ อยากให้ทัฟเฟิล buff เหมือนกันเนาะหัวหอมพิซซ่า พิซซ่านี่ไม่น่า buff นะพิซซ่า buff ด้วยเหรอ โอเคอีก1นาทีมาแล้ว อะไรดีนะฮะ ใครที่ผมอ่านแชทในนี้แล้วติดตามผมอยู่ก็ทักทายในแชทได้นะฮะ ขออะไรเสียวๆ อะไรเสียวๆ เตรียมตัวตั้งนานแล้วนะเนี่ย คุกกี้ล่าท้าผี 50-40 วิ ช่องส่องผีมาแล้ว แต่ก็แปลกเหมือนกันเนาะ มาแนวแบบธีมผีนะครับ ก็แปลกดีนะครับ ดีดีดีนะครับ มา 15 วินะครับ ลุย โอเค เดี๋ยวเปิดจอใหญ่ไปเลยแล้วกันเนาะผมจะได้แบบ ดูด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากดูเต็มไปดูที่ช่องนะของผมเนี่ยจะตัดช่วงที่ผมเงียบเพราะว่าผมจะตั้งใจดูนะครับ
Hi Cookers and welcome.
เดี๋ยวผมจะตัดใครอยากดูเต็มไปดูที่ช่องคุกกี้รันนะฮะ
Music.
อุ้ยทำไม CM รถเขาแต่งตัวน่ารักจังเลยทุกคน
뭔가
ชุดนักเรียนญี่ปุ่นน่ะใช่ปะนี่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นไหมแต่งตัวน่ารักมากเลยนะครับ
분위기가 오싹오싹하지 않나요? 이번 업데이트에서는 무더운 여름을 오싹하게 만들어줄 학교 괴담 이벤트 모드가 준비되어 있을 부스는 무지개
ถ้าชมคลิปนี้จบจะมีลูกบาศก์แจก
모드가 개선될 예정이니
ท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับ
구독과
좋아요까지.
완료하셨으면
กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ
오싹오싹한 학교에 유령이 있는지 신이 확실해! 곧바로 확인을 위해
เฮ้ย
음악실로 들어가는 흑마늘맛
โคตรเท่เลยอ่ะคุกกี้จับกล้องนะครับ
그곳엔 랍스타맛 쿠키와 녹음기가 있었습니다.
เฮ้ย โคตรเท่นะครับ
잠시만요. 녹음기에서 이상한 노랫소리가 들리는데요?
เครื่องบันทึกเสียงนี่เป็นสมบัติปะเนี่ย นึกว่าเป็นสมบัตินะครับ
그 폐교에는 정말 유령이 있는 걸까요?
นึกว่าสมบัติ
과연 우리 흑마늘맛 쿠키는
ไม่น่าใช่สมบัติหรอกเนาะ
폐교의
อ๋
You're running new maps through the art room,
อจะเป็นกิจกรรม ช่วยคุกกี้กระเทียมดำนะฮะ
the music room, and the media.
เฮ้ยผมชอบอ่ะคุกกี้ถือกล้องด้วยอ่ะถือ
Wait,
ไม้เซลฟี่อ่ะนะ
are these ghosts coming out of the computers?
ฮะถือไม้แล้วจับกล้องอ่ะอุ้ยเท่จังเลย
Anyway, collect enough points to unlock thumbnails for Blackberry Cookie's SpookyTube channel and reveal a part of the story.
อันนี้มาเล่นเพื่อ รวบรวม point อ๋อแล้วก็มาดูวิดีโอ
이벤트 보상도 빠질 수 없겠죠?
ที่คุกกี้กระเทียมอัปโหลดอุ้ยน่าสนใจนะเหมือนเป็นเรื่องราวอ่ะนะครับเป็นเรื่องราวเป็นตอนๆนั่นแหละครับผม
이벤트를 클리어하면 멋진 로비 스킨을 획득하실 수 있고요. 그 후에는 1일 미션으로 크리스탈을 매일 받아가실 수 있습니다.
อ๋อรับ mission ประจำวัน
또 이번에는 스킬 마스터 보상도 추가됐는데요.
โอ้วันนี้เคยเล่นแล้วใครที่เล่นช่วง
스킬 트리에서 획득한 스킬로 달려
Sugar Glass เนี่ยนะครับมาเลยช่วงเนี้ยนะครับ
S랭크를 달성하면 보상을 추가로 받을 수 있다고 하니
ใครที่ทัน Sugar Glass เนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าเล่นยังไง
다양한 스킬로 S랭크 도전해보자고요.
อ๋อ
Each successful picture grants
นี่ก็จะเป็น skill นะครับ skill ของคุกกี้กระเทียมดำนะฮะให้
with the magic candy.
วิญญาณมาอยู่ในกรอบกล้องแล้วก็กดถ่ายนะครับ
Each successful picture also creates a ghost jelly,
อ๋ อส่วนความสามารถ candy วิเศษนะครับเมื่อเราถ่าย
granting extra.
짝꿍 펫은 소원 인형입니다.
ก็จะได้เป็นเยลลี่ที่เราถ่ายนะครับเฮ้ยชอบอ่ะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ
소원 인형은 인형으로부터 튀어나온 유령을 다시 흡수하여
อันนี้ชอบอันนี้ชอบสัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลยนะครับ
인형에 봉인하고 유령 젤리를 생성합니다.
อ๋อผลิตเยลลี่วิญญาณโอ้ โหน่ารักมากเลยอ่ะ
노란 유령 젤리는 코인을 증가시켜주는 특별한 효과가 있습니다.
สัตว์เลี้ยงผมชอบนะปั้นตัน แน่นอนอ่ะบอกเลย
마지막으로 신규 보물은
อ๋ออันนี้เป็นสมบัติใหม่เป็นยันเนาะ
유령 퇴치 부적 스티커입니다.
สติกเกอร์ยันไล่วิญญาณ <laughs> ตลกจังเลย
말 그대로 유령을 퇴치할 수 있는 보물인데요.
เฮ้ยน่ารักอ่ะทำไมธีมนี้มาน่ารักจังเลยนะครับน่ารักน่ารัก
전방에 유령이 나타나면 부적 스티커를 날려 유령을 퇴치하고
น่ารัก จัง น่ารักน่ารักนะอันนี้น่ารัก
유령 눈물 젤리를 생성합니다.
We also prepared some spooky costumes that will look nice.
โอ้ยผมชอบ skin น่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็น skin แบบ ไหนนะฮะ
오싹오싹 학교 괴담과 어울리는 귀여운 스킨들을 소개합니다. 첫 번째로 블랙베리 맛 쿠키의 epic 스킨, 괴담 수업 초청 강사 블랙베리 맛 쿠키입니다.
อ๋อแบล็คเบอร์รี่อุ้ยแบล็คเบอร์รี่ buff แน่ เลยนะครับ
블랙베리 맛 쿠키의 괴담 수업이 끝나면
ใครมีแบล็คเบอร์รี่อยู่เนี่ยน่าจะ
하나같이 반주 깊이 오싹한 기분이 든다는데
เล่นได้เล่นแน่นอน นะเหมือนจะ buff มานะครับ
과연 그저 괴담을 들었기 때문일까요? 양파맛 쿠키의 신규 18픽 스킨,
Skin super epic ว้าว
괴담 수업 청강생 양파맛 쿠키입니 다.
โอ้ ก็อันนี้จะเป็น skin super epic หัวหอมนะ
괴담 수 업에 찾아 가 면 항상 앉아있는 양파맛 쿠키. 수업을 듣다 울먹이는 걸 보 면
อุ้ยสวยนะโอ้มีหัวหอมแล้วก็มีตัว
기분 아닌 것 같 은데 꼬박꼬박 출석한다고 하네요. 이 쿠키와 말을 하다 보면 주변 물건이 움직이는 것 같은데 기분 탓이겠죠? 펫 스킨 소개도 놓칠 수 없죠. 한밤에 눈을 떠보면
อันนี้ skin เพจนะ
분 명 같이 침 대에 누워있던 장난꾸러기 소원 인 형이 사라져 있다?
โอ้ skin เพจถ้าเราซื้อแพ็กเกจแล้วน่ารักอ่ะ ดูดิ ตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหน่ารัก
한밤에 장난 꾸러 기 소원 인형과 귀 여운 유령 모 양 거울인 줄 알고 들여다봤더니 쿠키 놀래키는
น่ารักมากเลยนะฮะ <coughs> ทุกคนรู้ไหมว่า CM Road เขาไลฟ์อะไรยังไงผมจะไปติดตาม
이 학교 에서만 배울 수 있 는 노하우라고 하 네요.
CM Road เขาหน่อยทุกคน มีใครพอจะรู้ไหมครับว่า CM Road นี่เขาไลฟ์อะไรยังไงเนี่ย จะไปติดตามเขาหน่อยนะครับ
Next, let's talk about the Champions
빅맥님,
อันนี้จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับแชมเปี้ยนลีกโฉมใหม่นะครับมีขึ้นอยู่ซ้ายมือเนาะ
가끔 챔피언스 리 그를 플레이 하 실 때 트로 피가 깎여 서 등급이 내려가는 경험을
Preventing you from losing trophies.
ก็เหมือน
우와,
เขาพยายามแก้ไขเนาะเพราะว่าหลายคนแบบมองว่า
방 패 는 하루에 몇 번 사용할 수 있는 건가요?
เขามาเล่นเกมสนุกอะ
Right, so you'll be able to use it up to 2 times a day,
เวลาไปลงแบบแข่งขันสนาม แข่งอะบางทีมันต้องจริงจัง
and you'll be able to see on your lobby screen if you have a shield.
พอถ้วยรถ โอ้ระบบแรง
새 로운 엠블럼도 추가될 예정입니다.
อันดับจะเปลี่ยนใหม่ ต้องรอดูนะฮะแต่สวยนะผมว่าสวยดี
너무 멋있지 않나 요? 최선을 다해 플레이해서 멋진 엠 블럼을 자랑해보세요.
ก็คนที่เล่นเก่งๆอ่ะก็ได้โล่สวยๆ จะเปลี่ยนทุกวันนะ
Also, to mix things up, you might have to play with imposed rules once in a while, so don't bother yourself.
เหมือนพยายามกระตุ้นให้ คนอยากเล่นมากขึ้น มาทำ เหมือนจะพยายามเหมือนทางเกมเขากระตุ้นให้แบบ
Lastly, if you're in legendary tiers,
คนมาอยากเล่นทุก วันนะครับ
you know that games there are 300 rainbow coins.
쿠 폰 코드 는 게임 설정창에서 입 력하실 수 있 으니 꼭 받아가 세 요.
โอเคนะครับก็คลิปน่าจะจบเท่านี้นะ ก็จะมีโค้ด 300 ลูกบาทนะครับ อย่าลืมไปกรอก กันนะครับผม
Yeah, don't miss it. And thank you all for tuning in today. We'll see you in 2 days for the update.
โอเค เดี๋ยวผมรอ โค้ดก่อนแล้วกันเนาะ
And in the meantime, take care and bye-bye.
บ๊ายบาย CM Road บ๊ายบาย บ๊ายบาย CM Road นี่นะครับ
Bye-bye.
โค้ดคูปอง300นะครับ ใครก็ส่งอะไรมารัวขนาดนี้เนี่ย อ่ะนี่นะครับโค้ดคูปอง300นะครับผมเดี๋ยวไปคุยกันที่เกมดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็อยู่กันในเกมนะครับเดี๋ยวผมมาพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะก็คือจะอัปเดตเกมวันที่ 28 นะครับเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีคุกกี้ใหม่นะครับเป็นคุกกี้กระเทียมดำนะครับที่กำลังจะเข้ามาวันที่ 28 หน้านะผมไม่รู้ว่าตัวโหดหรือไม่โหดเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ28 เนี่ยนะครับก็คือวันพฤหัสนะครับวันนี้วันอังคารอีก2วันวันพฤหัสนะครับจะมีคุกกี้ใหม่เข้ามาพร้อมกับอัปเดตนะครับแล้วก็ จะมีนะครับ custom run นะครับที่มานะครับ custom run มาด้วยนะครับแล้วก็ไปเล่น custom run เก็บเหรียญแลกพวกคุกกี้กระเทียมดำนะครับแล้วก็จะปรับ แชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือโหมดสนามแข่งอันเนี้ยนะครับจะปรับนะครับนี่เลยจะปรับนะครับ จะปรับมีคนกรอกโค้ดให้ผมด้วยนะขอบคุณมากเลยครับ <laughs> มีคนกรอกโค้ดให้ด้วยนะครับนี่นะครับจะปรับนะครับโหมดสนามแข่งเพราะว่าหลายคนนะครับบ่นนะว่าแบบเล่นมาเล่นสนุกสนุกแต่ถ้วยลดนะครับพอก็ปรับมาเหมือนพยายามแบบปรับมานะครับแต่ถ้ามองในมุมผมนะผมอ่ะอยากให้ทางเกมทำแยกไปเลยนะครับ2โหมดนะฮะคือเป็นโหมดแบบจริงจังนะครับก็คือโหมดแบบ rank ไปเลยกับโหมดไม่ rank อ่ะนะครับเป็นโหมดธรรมดากับโหมด rank อ่ะผมอยากจะให้เขาจัดแบบนี้ไปเลยนะครับจะได้แบบว่าคนไม่จริงจังก็ไปเล่นโหมดธรรมดานะครับธรรมดาส่วนคนจริงจังก็มาเล่นโหมด rank ไปอะไรประมาณนี้นะครับคือมานั่งทำแบบเนี้ยมันผมว่ามันยังไม่สุดอ่ะคือมันถึงจะเพิ่มถ้วยรางวัลก็จริงแต่มันก็ ยังมีโอกาสลบเหมือนเดิมนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันโอเคไหมถ้ามันโอเคก็ถือว่าดีแต่ถ้าถามในมุมผมผมอยากให้แยกไปเลยใครอยากเล่นสนุกก็ไปเล่นโหมดธรรมดาใครอยากเล่นมันๆลง rank เจอเก่งๆก็ลง rank ไปประมาณนั้นนะครับแบบนี้มันจะผมว่าโอเคกว่านะ และในส่วนต่อไปนะครับจะมี skin นะครับจะเป็น skin พร้อมกับตัวละคร buff นะครับจะเป็นหัวหอมนะครับหัวหอมแล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะครับ หัวหอมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครนิดนึงนะครับอันนี้เลยนะครับจะเป็นหัวหอมนะครับที่ buff นะฮะพร้อมกับ skin super epic นะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครแบล็คเบอร์รี่นะครับหลายๆคนถ้าใครเล่นแรกๆเนี่ยมีแจกนะ แบล็คเบอร์รี่เขียนยังไงอ่ะ อ๋อ แบล็คเบอร์รี่นะครับนี่เลยนะครับแบล็คเบอร์รี่ก็จะมาด้วยเหมือนกันนะครับพร้อมกับ skin จำไม่ได้ละน่าจะเป็น epic เฉยๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม